เป็น Mercedes-Benz นะครับ ซี สองสามศูนย์ นะครับ รหัสเขาคือ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า Advanguard แล้วส่วนไฟหน้าคุณผู้ชมครับ เป็นแบบ projector lens นะครับนะ มีที่ฉีดโคมไฟหน้ามาให้นะ มี inspection ให้นะครับ แผ่นป้ายฉุกเฉินนะครับ มีมาให้ กรณีเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเอาตั้งได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ J Regent Home Car ครับ วันนี้ผมนะครับมีรถยุโรปมานำเสนอหนึ่งคันคุณผู้ชม เป็น Mercedes-Benz นะครับ ซี สองสามศูนย์ นะครับ รหัสเขาคือ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า Advanguard นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ ครับอ่าก่อนดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับ รบกวนนิดนึงนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากทาง Regent Home Car ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่า Mercedes-Benz ตัวคันนี้เนาะ ซี สองสามศูนย์ นะครับเขาผมมองว่านะอายุรถของเขาเนี่ยก็ผ่านมาเนี่ยหลายปีมากนะ แต่ครับความดูดีโดดเด่นของเขานะยังคงความเป็นเบนซ์ไว้อยู่นะครับผมมองว่าสวยงามนะ ยังคงมีความคลาสสิกในตัวอยู่นะครับนะแล้วออปชั่นที่มีมาให้ก็คือครบมากนะณปีนั้นเนี่ยก็คือสุดแล้วออกห้างป้ายแดงพี่จ๋าประมาณ สาม ล้านกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมป้ายแดง สาม ล้านกว่าฮะมาเป็นมือ สอง ราคาดีมากราคาน่าใช้งานนะครับอ่ะมาชมด้านหน้ากันนะครับผมว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะสังเกตที่เด่นชัดเลยนะครับจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าเป็นทรง Avantgarde นะครับสี silver เนาะพร้อมกับโลโก้ดาวสามแฉกนะครับสีโครเมียมนะครับโลโก้ดาวจมนะครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วส่วนไฟหน้าคุณผู้ชมครับเป็นแบบ projector lens นะครับนะมีที่ฉีดโคมไฟหน้ามาให้นะทางด้านล่างนะครับมีไฟ fog lamp มาให้เนาะตัดด้วยคิ้วโครเมียมครับบ่งบอกสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับว่ามีความฮารุฮาราคุณผู้ชมครับนะมาดูทางด้านข้างกันนะครับผมลายแม็กสวยมากนะครับเป็นแม็กลาย เอ เอ็ม จี นะครับผมขอบ สิบแปด นิ้วคุณผู้ชมครับรัดด้วยยางปีใหม่นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วด้วยนะครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับพร้อมใช้งานสุดๆ ขยับมานะครับทางด้านข้างของเขานะครับผมจะมีโลโก้ Avantgarde มาให้นะครับแบบนี้นะ สีเทานะครับผมนะพร้อมใช้งานกระจกพับปรับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวมุมมาให้ มือเปิดครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสวยงามนะครับ โอเคเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูกุญแจก่อนแล้วกันนะครับกุญแจของเขาเนี่ยเป็นกุญแจแบบนี้เป็นรีโมทนะครับผมเป็นบิดรีโมทแบบบิดไขนะ มาดูโครงสร้างกันหน่อยซิรถอายุหลายปีเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงโครงสร้างสวยไหมนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างครับโอ้โห เม็ดอาร์คสวยๆคุณผู้ชมครับ โครงสร้างต่างๆเดิมนะด้านข้างต่างๆนะครับสีข้างในบางเดิมนะเพจต่างๆอยู่ครบนะครับเอาไปเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะอยากมาลองขับขี่นะครับเรายินดีเลยนะมาหาเราที่โชว์รูมได้นะครับมาลองดู feeling กันหน่อยซิว่าเครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมช่วงล่างดีไหมนะครับนะมาดูส่วนต่อไปกันครับมาดูบานหลังกันคุณผู้ชมครับว่าบานหลังเป็นยังไงนะฮะดูตรงตะเข็บก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงนี่ตะเข็บนะครับบางเดิมรอบคัน body โครงสร้างต่างๆนะครับแท้เดิมนะ แล้วเรานะครับไม่ได้รับประกันปากเปล่านะครับผมผมมี inspection ให้นะครับจากบริษัทชั้นนำเนาะว่ารถของเรานะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำน้ำตัดต่อหรือว่ากรอใหม่ใดทั้งสิ้นนะครับผมมาดูด้านท้ายกันคุณผู้ชมครับขุยด้านท้ายสวยงามมากนะฮะโลโก้นะครับผม Mercedes-Benz ชัดเจนนะครับผมไฟท้ายตามสายเบนซ์เนาะรหัสตัวรหัสของตัวรถนะครับ ซี สองสามศูนย์ อยู่ครบนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ park sensor ด้านหลังมีให้ด้านหน้ามีให้ครบคันเนาะเปิดฝาท้ายนี่อันนี้ต้องระวังนะรถยุโรปนะครับเป็นเกือบทุกแบรนด์นะฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีความดีดตัวค่อนข้างแรงนะต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเอาหน้าไปใกล้นี่ ฝ้าแตกนะคุณผู้ชมอันตรายนะระวังไว้ก่อนด้วยนะเปิดฝาท้ายมาครับแผ่นป้ายฉุกเฉินนะครับมีมาให้กรณีเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเอาตั้งได้นะเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับกว้างขวางนะครับด้านขวามือจะมีไฟมาให้สวยงามคุณผู้ชมครับอึ๊บอ่ะดูโครงสร้างหน่อยสิเป็นยังไง หลุมยางอะไหล่ของเขาเนาะอ่ายางอะไหล่นะครับอุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะสีบางเดิมนะครับเป็นสีเทา นะเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบคุณผู้ชมนะฮะสวยงามนะผมมองว่าใครที่ได้ Mercedes-Benz คันนี้ไปเนี่ย มันราคามันไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วอ่ะมีแต่เก็งกำไรได้นะหรือจะเอาไปแต่งไปคลาสสิกคลาสสิกก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับอ่ะมาดูด้านซ้ายกันคุณผู้ชมครับด้านซ้ายนะครับผมล้อสวยๆนะฮะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับผมยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับช่วงล่างเดิมๆนะฮะและส่วนโครงสร้างของตัวรถครับดึงมาคุณผู้ชมครับ สวยๆเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบอุ้ยตัวจริงคือฉ่ำมากอะสีคือฉ่ำรอบคันเลยนะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คุณผู้ชมดูฝั่งคนขับต่อไปคุณผู้ชมครับเปิดเข้ามาครับดึงมาดู อื้อหือเป็นไง mark ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับผมสีต่างๆสวยน็อตไม่มีการขยับแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยนะเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรนะครับว่าห้องเครื่องจะสวยงามเพียงใดไปดูด้วยกันครับอ่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงกันนะครับเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรครับเปิดมาดูซิเป็นยังไงนะครับนะเป็นยังไงสภาพอือหือคุณผู้ชมครับอยากให้ดูความใหม่ก่อนอันดับแรกนะอันนี้ผมเพิ่งดับเครื่องไปประมาณสักห้านาทีนะครับนะไอร้อนก็มีบ้างแต่ไม่มีคราบเขม่าคราบน้ำมันไม่มีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับโช้คซับแรงนะครับมีมาให้นะครับผมเปิดเข้ามาไม่ต้องค้ำไม่เสียเวลานะครับแต่อยากให้ดูความเดิมคุณผู้ชมนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับนะคานหน้าเอ้ยไม่ใช่คานหน้าสีแก้มข้างนะครับสวยๆอุ้ยสวยงามมากเลยห้องเครื่องอ่ะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบนะ อุ้ยสวยอะคันนี้ ห้องเครื่องด้านหน้าคือสะอาดมากนะครับด้านซ้ายมือ mark ต่างๆอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมอุ้ยสวยคันนี้คุ้มเลยนะครับอ่ะมาดูด้านบนหน่อยที่ตรงฝากระโปรงหน้านะครับมีการเปลี่ยนมาไหมฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนนะฉนวนเดิมนะครับซีลฝาหน้าจิกไปยังมีรอยเล็บอยู่ แล้วคันนี้รถปีเท่าไหร่นะปี สองพันสิบ ใช่ไหม โอ้โห แทบไม่มีรอยเลยเนี่ย นะฮะโอ้คุณผู้ชมครับพร้อมใช้งานจริงๆนะห้องเครื่องสวยครับใครกำลังตามหา Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนาะผมฝากคันนี้พิจารณาด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรานะครับไปดูด้านในการสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับมาดู feeling กันดูออปชันว่ามีอะไรมาให้บ้างครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในเจ้า Mercedes-Benz กันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับนะกุญแจผมชอบมากนะเป็นแบบเสียบนะครับแบบบิดไขนะครับอ่ะเสียบไปปุ๊บคุณผู้ชมครับจะมีล็อกพอดีเลยนะบิดครับผมมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อื้อหือ ชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรนะครับ ชึ่งเดียวติดนะระบบแอร์เย็นฉ่ำเดี๋ยวผมเบาแอร์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสียงลมเข้าเนาะคุณผู้ชมครับเรามาดู interior ด้านในของตัวรถกันดีกว่านะครับต้องบอกว่าเบนซ์เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีออปชั่นเยอะมากคันนี้ปี สองพันเก้า ก็จริงนะแต่คือออปชั่นนี่คือแน่นมากคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับบริเวณพวงมาลัยของผมนะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ทรงสี่ก้านนะครับซึ่งวัสดุของเขาอ่ะมันจะเป็นหนังคุณผู้ชม feeling สัมผัสเนี่ยคือดีมากนะพร้อมกับโลโก้ดาวสามแฉกนะครับผมดีไซน์สี่ก้านแบบนี้นะครับซึ่งณวันนั้นพี่แจ๊บคันนี้ปี สองพันเก้า มีระบบของ Cruise Control มาให้แล้วครับเป็นแบบก้านนะอยู่ทางด้านบนนะครับก้านบนคือ Cruise Control นะครับด้านล่างคือเป็นเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าครบมากคุณผู้ชมครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต test แตรหน่อยคุณผู้ชมครับ แตรดังปกตินะครับนะอ่ะเร่งเครื่องหน่อยครับเครื่องยนต์ วี หก เสียงยังไงนะครับมาฟังเสียงกันเดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงให้ให้ฟังแล้วกัน อ่ะฟังเสียงกันครับ เสียงหวานมากผู้ชมนะ สองจุดห้า ลิตรนะ ชอบอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วเกิดขับขี่ผู้ชมครับคันนี้นะวิ่งดีมากช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับนะอ่ะไปต่อนะครับบริเวณตรงกลางผู้ชมครับจะสังเกตไหมอ้าวกุญแจจ๋าจอหายไปไหนคุณผู้ชมครับมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับนะกดปุ่มหนึ่งทีครับ กดผิดนะเมื่อกี้นะ นี่ เป็นไงคุณผู้ชมครับเป็นจอมาให้จากโรงงานนะครับแต่ขอแจ้งไว้ก่อนเนาะเขาไม่ให้จอทัชสกรีนนะครับเป็นจอแบบคลาสสิกอยู่เนาะซึ่งตอนนี้เรากำลังหาอะไหล่มาเบิกให้อยู่นะแบบเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับต้องแจ้งก่อนอะไหล่หายากพี่ตรงๆเลยเนาะ นะครับถ้าเกิดผู้ชมแบบซีเรียสผมดูแลเปลี่ยนให้นะหรือเอาไปจอ Android ก็ทำทำให้ได้นะนะครับอ่ะ test เสียงหน่อยผู้ชมครับ
ที่บอกว่าอย่าไปไม่อยากให้ห่างไกลกันจนวันที่จากกันไปไอ้คำสุดท้ายที่เธอบอกฉันคือเราต้องอาจไกลกัน
กระหึ่มคุณผู้ชมครับเพลงกระหึ่มมากลำโพงรอบคันอุ้ยเครื่องเสียงดีนะเอาจริงกระหึ่มระเบิดตึบตึบตึบเลยคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมาดูตรงกลางกันต่อครับขยับมานะฮะจะเจอกับหน้ากากแอร์สองอันแบบนี้นะครับไม่มีฟันหลอนะครับไฟฉุกเฉิน กดติดทุกอย่างนะครับมีไฟขึ้นมาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอ่ะทางด้านล่างครับอันนี้แหละรองรับแผ่น ซี ดี ได้นะครับนะเชื่อมต่อกับมือถือได้เนาะนะครับแล้วก็มีในส่วนของนะครับผมระบบแอร์ที่เป็น auto dual zone แบบนี้นะครับปรับแยกซ้ายขวาได้นะแบบนี้นะครับ หรือเราจะกดโหมด auto ก็ทำทำได้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับนะอ่ะผมขอให้เบาแอร์ก่อนเนาะอ่ะระบบถัดไปครับเป็นระบบเกียร์ของเขานะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับวิธีการเข้าครับต้องตบไปทางด้านซ้ายก่อนทีนึงนะด้านขวานะแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงลงมา มีเกียร์ R นะครับเกียร์ N ต่างๆเข้าปกติเนาะทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์นะครับต้องตบไปทางด้านด้านขวาแล้วก็ดันนะครับอ่ะส่วนต่อไปครับเบรกมือสังเกตเบรกมือซิเบรกมือหายไปไหนผู้ชมครับเบรกมือของเขาเป็นแบบเหยียบนะวิธีการปลดนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือของผมแต่ผมเอาน้องให้น้องเอาเอา insert ให้ดูนะปลดเบรกมือครับจะมีสลักอยู่ตรงด้านขวาผมนะดึงหนึ่งทีครับเป็นการปลดเบรกมือ ใช้งานเบรกมือแค่ให้เหยียบลงไปครับ แค่นี้เองนะครับอ่ะขยับมาครับจอยจอยสติ๊กตรงกลางนี้นะครับจะมีจะเป็นปุ่มเกี่ยวกับบังคับหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปได้ปกติทุกอย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอ่ะมาดูครับที่ถัดไปการมีช่องเก็บเป็นพวกเก็บเหรียญได้หรือเก็บพวกเงินได้นำบัตรได้เนาะสอดเก็บได้เลยนะครับเป็นปิดมิดชิดอย่างดีนะครับ ที่พักแขนตรงกลางครับแยกซ้ายขวาแบบนี้นะ สวยงามนะผมมองว่านะครับใส่ของได้เนาะความลึกก็ไม่ได้ลึกมากนะครับประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับอันนี้เรียนแจ้งให้ทราบตามตรงนะครับคอนโซลกลางแน่นอนครับรถยุโรปผู้ชมครับเป็น soft touch หมดแล้ว โอ้โหสภาพเนี่ยคือกริบมากเนาะอ่ะมาดูไฮไลท์ครับขาดไม่ได้เลยก็คือเบาะของเขาเนี่ยครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมี Memory Seat มาให้ทั้งสองฝั่ง นะครับแต่ Memory Seat ของเขาอ่ะต้องทำการกดค้างนะครับไม่ได้กดทีเดียวนะผมกดให้ดูทีหนึ่งครับ Memory Seat อันนี้ใคร save ไว้เอ่ย ใคร save ไว้เอ่ยท่านี้เนี่ยอ่ะอันที่สองครับกดได้ปกตินะต้องกดค้างผู้ชม นี่แบบนี้นะครับหรือเราจะปรับแบบ custom เองก็ทำได้ นะฮะปรับเบาะขึ้นลงนะครับพนักพิงนะครับหรือปรับหมอนรองคอ ก็ทำได้ผ่านตรงปุ่มปรับไฟฟ้าทางด้านข้างเนาะกระจกครับออโต้ทั้งสี่บาน แบบนี้นะฮะทั้งขึ้นและลงเป็นกระจกออโต้ครับก็ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและครบครันมากนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ move ไปทางด้านหลังนะครับมาดูความกว้างขวาง interior ด้านในกันว่าจะงดงามขนาดไหนครับอ่าผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เบาะแถวสองกันนะครับว่า feeling เขาจะเป็นประมาณไหนเนาะ อุ้ย ผู้ชม feeling แรกที่ขึ้นมานั่งนะ เบาะเขาอ่ะ มันเป็นเบาะหนังใช่ไหม feeling เนี่ยมานั่งโซฟาอยู่บ้านนะครับ ปรับโอเคเลยเนี่ยมันจะมีการแบบให้เราเนี่ยไม่ได้นั่งหลังตรงผู้ชมจะมีเอนระดับหนึ่งนะทำให้มันนั่งสบายมากนะครับ legroom เหลือนะครับ headroom เหลือๆเลยนะครับแล้วก็เสน่ห์ผู้ชมครับก็คือบริเวณตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมเขาจะมีส่วนของช่องแอร์หลังครับซึ่งเขาสามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างละเอียดเลยนะอย่างเช่นนะครับปรับอุณหภูมิที่สิบเก้าทำได้ยี่สิบทำได้นะครับปรับลงได้เนาะหรือจะปรับแรงลมทางด้านหลังครับก็สามารถทำได้ ซึ่งนะครับรถ มีไม่กี่รุ่นนะที่ทำแบบแบบนี้ได้นะครับ อ่ะลองจินตนาอันนี้ผมพูดตรงๆนะว่าเหมาะแก่การโดยสารสี่ท่านนะครับเบาะแก่การโดยสารสี่ท่านเพราะว่าเกิดเรานั่งตรงกลางเนี่ยคนที่ห้าใช่ไหม อันดับแรกเลยเราต้องแชร์เท้าเราเนี่ยกับเพื่อน เพราะว่าเกิดนั่งตรงนี้เหยียบตรงนี้เลอะเพื่อนตีแน่นอนนะครับต้องนั่งต้องต้องแชร์ก่อนซ้ายขวาเลยแล้วก็ปรับในส่วนของพนักพิงขึ้นมาหนึ่งตำแหน่ง ก็ไม่ได้สบายเพราะว่าทำไมถึงไม่ไม่สบายผมต้องเรียนเรียนตามตรงนะครับเพราะว่า ตรงที่พักแขนเขามีตรงนี้ซ่อนใช่ไหมมันทำให้หลังเราอะนูนนะครับเมื่อเรานั่งเดินทางไกลเนี่ยอาจเหนื่อยล้าได้แต่ถ้าเกิดโดยสารใกล้ๆครับไปได้อยู่นะครับนะและออปชั่นที่มีมาให้ครับแน่นอนที่พักแขนด้านหลังครับมีมาให้แบบนี้แล้วยังมีการซ่อน texture เล็กๆน้อยๆครับคือเขาสามารถนะครับ เปิดแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆครับพร้อมกับมี cup holder ซ่อนแบบนี้คุณผู้ชมครับ จึงทำให้นะเดินทางไกลคุณผู้ชมครับสบายหายห่วงแน่นอนกับ Mercedes-Benz คันนี้นะเดี๋ยวผมนะครับจะขออนุญาตนะครับสรุปราคากันให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับกับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเป็นไงครับผู้ชมครับกับ Mercedes-Benz ซี สองสามศูนย์ คันนี้นะครับที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมรับชมกันนะครับซึ่งผมมองว่าคุ้มค่านะในงบประมาณนะครับผมไม่ข้าม สามแสน นะครับได้ขับรถยุโรปนะครับดีไซน์หล่อๆแบบนี้นะเอาไปทำต่อได้นะครับผมนะเอาไปแต่งเพิ่มเติมเนี่ยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับหรือใครจะเอาไปเก็บท่านี้ก็ไม่ได้แย่นะครับนะหากอยากชมตัวจริงครับติดต่อเราได้เลยนะครับด้านล่างนี้ได้เลยนะที่ เอส ไอ วาย ที Regent นะครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่งนะครับผมเจจาก Regent Home Car และทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านนะครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับนะหากชอบคลิปแนวนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับวันนี้ผมเจนะฮะกับทีมงานขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ